มานี่
สบายดี
ทางน้องน้ำเนาะโอ้คักได้กระตุ่มน้อยกันเนาะ
โดย
เอ้าไปเป็นหยังอะนะ
แม่เจ็บแอว
อ้าวทางว่าแท้มักกะลังกำเริบมีบ่จักนี่เว้าพี่น้องเอ้ยเนาะต้องให้
ก็มา
อืมเปิดประตูเล่าเนาะโอ้ มันบ่ได้น้อยได้นี่ใช้บ่ได้มีอันปิดบ่นี่
บ่มี
บ่มีบ่เนาะ
เอาผ้าห่ม
เอาผ้าห่ม
โดย
ผ้าห่มปิดกั้นเอาเนาะ
โดย
โอ้อ่าอันนี้กระตูบอ่าที่ม้างจากขึ้นชาติแหละยกย้ายมาปลูกอยู่นี้บัดนี้เนาะ
โดย
เอออันนี้ปลูกอยู่ดินเขาเจ้าบ่ตัวนี้ก็
บ่ ดินน้าสาว
ดินนาสาวคือเก่าเนาะแต่ว่าก็วิทย์จากเขตตรงที่ซื้อแล้วเนาะ
โดย โดย
อืมเอาเนาะพี่น้องเปิดภาพเปิดกล้องมากะพ่อการจะสายแน่จักหน่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าออกมารถยางรถหัวข้างครัว มาแต่บ้านสาวลำเพ็ญแล้วมาจอดเอ่อไว้หมองพักเมื่อคืนนี่พี่น้องตื่นเช้ามารถแปรแอแซ่อ่าเพื่อย่างไปบอกกับเจ้ามาเปลี่ยนใหม่ก็รอเป็นชั่วโมงพี่น้องเนาะก็เลยสายในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละพี่น้องก็มาอัปเดตมาเยี่ยมยามเคสของทางน้องน้ำบ้านเซเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็จะได้อ่าเริ่มต้นขึ้นนี่ไปไว้นี่แหละพี่น้องเนาะครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมนี่แหละพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มีทางอ่าอ้ายใจดีเนาะอยู่ทางจังหวัดอ่าระยองบ่เนาะพี่น้องเนาะบ่เชียงก็จำบ่ได้แต่อาจจะแม่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินมาจำนวนอ่าเจ็ดร้อยบาทเนาะฝากมาให้ทางน้องน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเมื่อก่อนอันล่าสุดนี่เพิ่นก็แชทมาถามอยู่พี่น้องมอบให้น้องเพิ่นน่ะบ่ว่าซั่นย่านเฮาอ่าบ่ทันมอบให้เนาะบ่เชียงก็เลยว่ารถก็ยังตีนหัวอยู่พี่น้องเนาะเนาะเอาตามนั้นแหละพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วเดี๋ยวสิพูดคุยนํกันเรื่องราวอ่าเรื่องบ้านเฮือนซานนํแล้วก็เยี่ยมยามอัปเดตนํกันให้แล้วแล้วก็สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องเพิ่นเนาะที่ทางอ่าอ้ายอยู่ทางจังหวัดอ่าฝั่งไทยนี่แหละพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาเจ็ดร้อยบาทอ่ามาให้ทางน้องน้ำเนาะถือว่าอ่าเพิ่นก็ติดตามอยู่นะพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละพี่น้องเบิ่งนํกันเนาะอืมมาลมเนาะพี่น้องเนาะลมหนาวอ่า กระตุกนี่เนาะโคตรแดะนี่เนาะ กินคิวแท้นี่เนาะคิวยางจูดยางบ่นี่ อ่าเนาะเนาะ ร้อยพี่น้องไอ้โล่งจงโป้งหรือแต่เล่าเล่าบัดนี้เนาะ อ่าเล่าเข่านี่ก็ต้องย้ายได้นี่ อ่าต้องโยกย้ายและเล่าเข่านี่ก็เนาะ อืมเอาเนาะตัดมาทางนี้ก่อนบัดนี้ ทางน้องน้ำเนาะโอ้คักได้กระตุ่มน้อยกันเนาะ เอ้าไปเป็นหยังอะนะ
แม่เจ็บแอว
อ้าวทางว่าแท้มักกะลังกำเริบมีบ่จักนี่บ่
โดย
เออ เออเออเอ้าเดี๋ยวบ่เสียเงินขออนุญาตหนีไม้แน่ อ้าวเนาะ อ่าเพิ่นบ่ได้กินยาบ่ แม่เจ้า
กินแล้วซื้อเมื่อวานนี้
กินเมื่อวานนี่
โดย
แต่ว่ายังบ่ไข้ซั่นบ่เนาะ
โดย
บ่ดีขึ้นเนาะ
โดย
เออแล้วเจ็บแฮงอยู่บ่ซั่น
บ่รู้คือกัน <laughs> เจ็บแรง
เออ อืม มันกำลังแต่ว่ายังบ่ทันได้ของมีแต่กินน้ำอันนี้บ่น้ำแล้วนะ
โดย
น้ำต้มหางไม้อันนี้เนาะ
บ่แม่น น้ำต้มซื่อๆเอา
อืม
ใบไม้มะม่วง
ใบไม้มะม่วง
โดย
มะม่วงกินหมากเขานี่บ่
โดย
เอามาต้มใส่น้ำ
โดย
แล้วเอามาใส่ไปซิบ่เนาะ
โดย
เออแล้วแม่เจ้ากิน
โดย
เออเอาหากยาหางไม้พื้นเมืองนี่ยังบ่ทันได้นำบ่ใช่บ่ได้กินบ่เนาะ
กินแล้วแต่มัน ตอนนั้นกินแล้ว แต่มันไม่ได้ดีซ้ำ
อืมแต่ว่าบ่ได้กินต่อเนื่องมันบ่
โดย
เออ บ่ได้นอน เนาะ อ่าอันน่ะทางพ่อจะได้ซะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
เรา เราอยากไปรับจ้างเวียดมื้อนี้
มื้อนี้บ่
โดยเอาขึ้นแขม
ไปขึ้นแคม
โดย
อืม อืมๆ เนาะม้างโยกย้ายเลยเนาะถือว่า อ่าเล่าเข้าเฮาเลยสบัดนี้เนาะ
บ่รู้คือกัน
สิได้ย้ายอยู่บ่หรือว่าเอาไว้หั่น
เถื่อย้ายแล้ว
ย้ายโลดแหล้วเนาะ
โดย
เพราะว่ามันสิได้ปรับหน้าดินให้ สม่ำเสมอไปเลยเพราะว่ามันมีข้างโพนเนี่ยเนาะ
โดย
อ่านี่ได้นี่ข้างโพน ว่าแดนนี่อยู่รักหัวมองกันอันนี้เนี่ยเนาะ
โดย
เราเราอยู่ในแดนนั่นแหละพี่น้องเราต้องปรับใหม่หมดเลย อืม อืม อ่าเป็นจังได๋ใส่กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินแล้ว
อืม ตอนนี้อัน เจ้าก็ยังนอนอยู่พุ่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ
โดย
อืม เท่ากับอยู่เบิ่งแม่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
นี่ได้เอ้ยใครอยู่บ่ เจ็บแฮงบ่ บ่ได้เคยไปหาหมอนี่จักเทื่อแม่นบ่เนาะ
บ่ ตอนนั้นไปกวดอยู่
ไปกวดอยู่
หมดสองเบื้องนะ
อันใดก็อ๋อกวดเบิดสองเบื้อง
โดย
อืมบ่ให้เราเฮ็ดเวียกหนักเด้อ
โดยเลาเฮ็ดเวียกหนักเด้อ
ให้เรา เออเออเฮ็ดเวียกหนักเนี่ยมันโรคตัวนี้นี่เฮ็ดเวียกหนักน่ะบ่ได้ตัวนี้เพราะหมักกระดังมันทำงานเด้
โดย
อ่า
ไปแบกมันมือมัน
เจ้าเวกมันซั่นบ่เออรับจ้างเนาะ
ไปรับจ้างเขา โดย
รับจ้างขุดมันอืมแต่เฮ็ดเวียกหนักมานี่สุดเลยเดะนี่เพิ่นนี่ล้มเลยเดะอันนี้โรคนี้น่ะเนาะระมัดระวังตัวนี้เพราะว่าหมักกะหลังมันยังเท่าอันนั้นอยู่เคยอันเคยไปหาหมออยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันมีการผ่าตัดผ่าหยังเนาะ
บ่มีเงินผ่าตัด
มีเงินข้อยอยากไปตัดก็บ่มีเงิน
อื มอืมๆน้องน้ำคือตุ้ยขึ้นเนาะ
<laughs>
คือตุ้ยบ่เจ้าว่าเจ้าคิดว่าเจ้าตุ้ยขึ้นบ่
บ่รู้คือกัน เรา
คือว่ากินยาพะน้อง กินอาหารกินอิหยังมีสุขภาพ
คือตุ้ยคือหน้าเบ่งกว่าเก่าซิเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> เออ
ตอนนี้อาหารก็บ่มีอิหยังก็บ่มีมันจ่อยมันเรื่อง
อืมอืมเป็นจั่งใดคือนั่งคือคิดคือมีแนวคิดแถวนั้นแท้มีแนวคิดอยู่ในใจบ่
บ่
เออ <laughs> เป็นจั่งใดโทรศัพท์ใช้ดีอยู่บ่
ใช้ดีนะ
อืมอืมอืมอ่าบัดนี้อันตัวปรับหน้าดินนี่มื้อใดซะน้องเพิ่นสินั่น
บ่รู้คือกัน
อ๋อตอนนี้ยังบ่ทันได้ยอดยังบ่ทันได้อันนี้เนาะยังบ่ทันรู้เนาะ
โดย
อาเอาเดี๋ยวเราจะปรึกษากันกับทีมงานนั่นแหละเนาะเพราะว่าแต่ละคนกับทีมงานก็มีอ่างบอยู่เนาะตามที่แจ้งมาแล้วว่าไผสิรับผิดชอบตัวใดจั่งมาแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าช่วงนี้อันเจ้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่นบ่เนาะ
ตอนนี้เบิ่งอีแม่เป็นไข้
อืมแม่เป็นไข้แล้วก็เบิ่งเวียกงานในเรือนชานเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่าดีแล้วล่ะเนาะตรงนี้ก็หยุดไปก่อนเฮ็ดเวียกก่อนก็ได้
นายน้อยเงยนายน้อยเอ๊ะไปนี่เลยเยิงปะนะ
ผู้ผ้า ผู้ผ้า
อืม
ดึง ดึงโยนเลยเยิงไปยาไอไปเด้อ เลยเยิงแต่ได้ไงยาไอ
อือๆให้ น้องเจ้าบ่
บ่แม่นหลาน
อ๋อเป็นหลาน
โดย
อืมอันน้องน่ะไปโรงเรียนบ่
ผู้หนึ่งไปโรงเรียน สองคนไปโรงเรียน
สองคนไปโรงเรียน
โดย
อืมและอีกน้องชายอีกคนหนึ่งด้วยซะ
ไปลิ้นแล้ว
ไปเล่นแหละ
โดย
อ่าอันทางผู้อ้ายด้วยซะ
เขาบ่ได้เรียน
อันผู้อ้ายใหญ่อดำด้วยซะ
ไปลิ้นแล้ว
เรามานอนอยู่นี่คือกันบ่
บ่
บ่
บ่มีบ่นอนไปเหอะบ้านเขาไปนอนบ้านเขาเลย
โอ้คันว่าอันนั้นก็ทางทางน้องเจ้าเนาะทางอ้ายใหญ่บ่ค่อยอยู่กับทางน้องเจ้าอีกผู้หนึ่งนั่นก็ได้คันว่าเวียกงานในเรือนชานนี่ก็คือบ่ค่อยเห็นเราค่อยอยู่
อืม
ช่อยเนาะ
โดย หมดก็ไปลิ้น
อ่ามีแต่ว่าบอกเรานี่เด้อ
อืม
อ่าบอกให้เราเนี่ยอยู่เรือนอยู่ชานช่อยในครอบครัวเนี่ยเวลาเพิ่นทีมงานมาจบให้เข้าหน้ากล้องนำแน่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลาย
โดย
อืมอ่ามีแต่ทางพ่อแม่มีแต่ทางน้องน้ำว่าซั่นเนาะ
หมู่เขามาเฮือนน่ะ หมู่เขามาเฮือนเราก็มากัน
อืม ให้เรามาย่อเรือนย่อหยังซอยนะตบไม้ตบจอกซอยเนาะ
โดย
อืมเวียกงานซอยนะ
หาละไม้หมดไม้หันก็หาอัน
อืม อืมหากก็เป็นเมื่อคืนนี่บ่เป็นไข้นำบ่
มื้อวานนี่
ให้
ไข้ขึ้นนับเนาะ
สองมือนี่แหละ
อ๋อแต่ว่ากินยาอยู่บ่
ฟัง
กินแต่ยาดีเจ็บหัว
วิทยาปลา
ยาพาราอืมเกี่ยวกับเฮ็ดเวียกนำหั้นแหละเนาะเป็นบางครั้งจะไปโยกของหนักยกของหนักแล้วมันสิเป็นเจ็บปวดอืมกับเราอันเราแม่เจ้าสูบยานำแม่เนาะ
โดย โดย
แม่นบ่อืมยามันยาแรงซ้ำเนาะ
<laughs>
<laughs> เอออันตรายอยู่เดะนี่ก็อืมน้ำก็สองสีเลยเนาะอันนี้มันก็มีสีแดงซะตัวหนึ่งนั่นเนาะน้ำฮิมบอยบ่
โดย
น้ำแดงหั่นบ่
โดย
อ๋อซื้อเองบ่น้ำอันนี้นะ
บ่ บ่าวหยังไว้ให้ บ่าวบุญ บ่าวหยัง บ่าวตูน
อ๋อแบบซื้อน้ำมามาเทใส่เนาะผสม
โดย
อืมแม่นแล้วกินตัวนี้แล้วมันจะเป็นมันเป็นห้องว่าบำรุงเลือดฮิโมบอย อืม เอาเนาะเนี่ยพี่น้องเนาะก็ โอ้ยเบิ่งก่อนบัดนี้เนาะ จักแนวใดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย เอาเนาะเดี๋ยวไปเชียงอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิ เจ้าพาลงเลาะเบิ่งจักหน่อยไปเชียงสิมอบเงินนี้ให้ก่อน
โดย
ก็มีแต่เงินจักหน่อยแท้ <coughs> อืมอ่ะ เพิ่นฝากมาตั้งแต่บ่เชียงอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝากมาเจ็ดร้อยบาทแล้ว บ่เชียงขึ้นมาเมื่อวานนี้แต่ว่ามื้อนี้มาฮอดก็คือสายนั่น ตีนรถก็รั่วไปจอดแน่เพิ่นเข้ามาอีก อืมแล้วเพิ่นก็โทร นำมาเพิ่นย้านเฮา บ่ได้มามอบเพราะว่าเฮาเวียกนี่แหละพี่น้องเนาะมันบ่แม่นมีแต่หม้องเดียว อืม อ่ะหนึ่งสองสามสี่ สี่แสน สี่แสนห้าสิบพันกีบ เนาะไล่ตามเดทนี่แหละพี่น้อง ร้อยหนึ่งก็สิได้อยู่ หกสิบหกสิบห้าพันนี่แหละ อ่ะเอาน้องเด้อ
โดย
อ่าเงินทางง่ายใจดีอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นติดตามแล้วเพิ่นให้ทางผู้เชี่ยวนี่ฝาก มามอบให้เด้อ
โดย
เด้ออ่ะเดี๋ยวเนาะอ่ะ
ขอบใจเด้อ
อ่าเอาเอาละเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเอาละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้ในได้เก็บไว้ซื้อ เวลาจำเป็นเนาะ
โดย
ไปจ่าย เจ้าก็เบิ่งชนสิบ่ใช้เงินเก่งหรอกเนาะ
โดย
<laughs> หากแต่ว่าสกุลเงินนี่ฮู้อยู่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าบ่ฮู้เงินใบแสนใบซาวไปหยังนะ
อืมโอ้คือกัน
ฮู้อยู่เนาะ
โดย
อืม อืม อ่าละเก็บไว้บัดนี้พี่น้องเนาะ อ่า เอาซะเนาะมีแต่ว่าอันฝากขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเด้อน้องเด้ออืม
โดย ขอบใจที่อ้ายใจดีที่ช่วยเหลือน้องน้ำ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ
อืมเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวพา ลงมาเบิ่งทางล่างพี่ก่อนบัดนี้พี่น้อง อืม อ่าไม้ที่ว่าม้างจากเฮือนเก่ามานี่ เอามาเซ็ตตัวนี้แม่นบ่เนาะ
โดย
อ๋อ โอ้แปลนบ่แล้วนี่เนาะมาบัดนี้
โดย
อ๋อ คิวหยังอันนี้เนาะ ไผจูดหยังคือคิวแท้ คิวยาง
คิวยาง
อันนี้ไผสตัดอันนี้เนาะ
แม่สาวเฮง
ฮะ
แม่สาวเฮง
อันนี้ได้
โดย
แต่ว่าอันเป็นเดินแล้วได้อันนี้ก็เนาะ
โดย
อ๋อเราทางแล้วสิปลูกมันบ่บัดนี้นะ
โดย
โอ้โหพี่น้อง โอ้ดีดอกอันนี้เนาะ อืมแต่ว่าเป็นเสาเป็นหยังนี่ก็เฮ็ดอันน่ะเสาเฮือนเสาหยังก็ได้อยู่เด้อเนาะเสาตูบเสาหยัง
มันไวมันอันนั้นมันมันแบบมันบ่ดีไหม
ไม้บ่ดีบ่
โดย
คล้ายๆอันอันนี้แหละเนาะตัวเทิงนี่แม่นบ่
โดยคล้ายๆหมด
คันสิเว้าก็ไม้แบบไม้เนื้ออ่อนนะนี่เนาะ
โดยเฮ็ดเรือนบ่ฮอดปีหนึ่ง
ผุพังหมดแล้วนี่เนาะ
โดย
เอออ้ายเนาะเอาเอาวันนี้อันกระตูบนี่ซอยพากันเฮ็ดเองบ่นี่ก็เนาะ
ทีมงานนะเฮ็ด
ฮะ
ทีมงานนะ
ทีมงาน
โดย
อ๋อซอยกันเนาะ
โดย
อืมบ่ห่มก็ไม้ซ้ำเนาะนี่โอ้
อืม
มันสิบ่หักลงมาบ่ตัวเทิงมันคือเนิ่มๆแท้ <laughs> อืมเล้าเข้าเนาะถ้าเราเอาถ้าย้ายมานี่มันต้องเอาเข้าลงมาได้นี่เนาะ
โดย
อืออ่ะ เข้านี่ก็หลายซ้ำเนาะยังบ่ทันได้หายลงมาเลยแม่นบ่เนาะ
โดยเอาลงหมดแล้ว
เออนี่แหละนี่เพิ่นก็ต้องปรับไล่นั่นแหละแถวนี้แล้วลงมาเนาะอันนี้ลักยังซะนี่
ยังบ่ทันขุด
เออขุดดูได้เนาะขุดกันหรือว่าสิเอารถตำออกด้วยบ่
โอ้โฮกัน
รถตำด้วยก็ได้เนาะ
โดย
นั่นก็อืมเบิ่งเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะต้องให้
ก็มา
อืมเปิดประตูเล้าเนาะโอ้มันบ่ได้น้อยเด้นี่คันสิโจมเบิดเลยนี่ก็บ่ได้หรอกเนาะ
โดย
หนักเด้บ่ได้น้อยจักดิ
<laughs>
มีแต่ตักเอาหั้นแหล้วเนาะ
โดย
ตักให้ใส่กระสอบเอายกย้ายให้เพิ่นปรับแถวนี้ได้เคลียร์เบิดเลยซะตักแล้วก็ยกย้ายกันเล่าย้ายอยากโจมออกไปพุ่นก่อนเนาะ
โดย
โจมไปพุ่นแหละ
แล้วเขาปัดปัดนั้นย้ายขึ้น
ฮะ
แล้วเขาปัดนี่ก็ย้ายขึ้นอยู่
เออนั่นว่าก็แต่ว่ากกขามนี่บัดเวลาปรับน่ะบ่ให้เขาเจ้าเอาออกก็อย่าเด้อ
โดย
ให้เอาดินถมซื่อๆก็พอละเอาไว้กินหมากไว้เป็นร่มก็ได้อืมเอาละถามทางพ่อเจ้าเบิ่งเด้อ
โดย
อันนั้นก็ให้เพิ่นเอาออกซะ
โดย
สิได้อันเวลาเขาเจ้าปรับแล้วก็มันสิได้งามดิน
โดย
ซื้อกระสอบซื้อกระสอบข้าวก็ได้เนาะมาให้
โดยซื้อกระสอบซะ
เออจักสิบกว่าอันนั้นกระสอบนี่ก็มาให้แล้วก็ไปเลี้ยงไว้พุ่นละยกย้ายออกไปพุ่นก่อนพี่น้องยังบ่ทันได้มีเขาอ่าไผเข้ามาเลยมื้อนี้เนาะ
โดย
สวยเลยเด้มื้อนี้ก็เนาะ เพราะว่าทีมงานนี่ขึ้นมามื้อนี้ตามมามื้อนี้ก็แต่ว่าเกือบจะแม่นเบิดเลยมื้อนี้ก็พี่น้อง เพราะเมื่อวานนี้บ่เชียงกับทางบ่ดีตามหลังกันมา แล้วมื้อนี้ก็ทางบ่บุญบ้านป่าทางบ่จัน อ่าแม่นเบิดเลยเนาะแต่ทางบ่เตียงก็สิขึ้นมาเก็บงานเรานำพี่น้องเนาะ อ่าเก็บงานที่เราตกค้างแล้วก็มาอัปเดต อ่าทางเหนือนำ ติดตามเบิ่งนำกัน ก็คือว่าทีมงานขึ้นมานำกันเบิดเลยมื้อนี้ก็ อ่าเนาะไอ้ดอกบัดนี้เนาะมันบ่หนาวมันร้อนเด้
โดย
ถือว่าลมธรรมดาอยู่ อืม แต่กี้ว่าสิมื้อนั้นนะกี้ว่าสิให้เจ้าอันพาไปแจกอันปึ้มอยู่โรงเรียนแต่ว่าเจ้าบ่ว่างก็เลยบ่ได้นั่นซ้ำมื้อนั้น
โดย
อ่าเดี๋ยวมีโอกาสก่อนเนาะเพราะบ่เชียงก็ยังยังมีปึ้มอยู่ปึ้มยังเหลืออยู่พี่น้อง
โดย
ปึ้มยังเหลืออยู่แหละอันที่ทาง อ่าพ่อเพิ่นฝากมาแหละพอบ่เชียงแบ่งให้มันสี่สิบกว่าไปเล่มนึงก็ยังเหลือหลายอยู่ประมาณร้อยพุ่นบ่จัก อ่าเบิ่งวันเวลาก่อนเนาะจังก็จะให้ทางน้องน้ำพาไปอีกเทื่อนึง
โดย
อ่าอยู่โรงเรียนอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องไปนำกันเบิ่งก่อน อ่าเอาเอาทำนั้นแหละเนาะแม่ก็บ่สำบายให้เรากินยาเด้อ
โดย
ยายังก็กินมีหยังนี่
มีแต่ยานั่นน่ะ
ยาพารา
โดย
แต่แก้ปวดเนาะ
โดย
อืมแก้ลดไข้ ไปสาตามนั้นเลยสะน้องเด้อ
โดย
อ่าจังว่าจังคุยนำกันบัดนี้เนาะบ่เชิงสิเดินทางไปต่ออีกก่อน
โดย
ทางเบิ่งช่วงตอนแลงๆคันว่ามีเวลาก็สิเข้ามาใหม่เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ซะเนาะ เอาสบายดีเนาะ
โดย สบายดี
อืมอ่ะไปเชิญของให้นี่ คอนเนาะไหนเนาะ ปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่ ไปมีแต่ว่านี่แหละปรึกษาทั้งพ่อเจ้าเทื่อนึงเด้อ
กินข้าวกินน้ำก่อนว่าซั่น กินข้าวกินน้ำก่อน
อะไรก็
กินข้าวกินน้ำก่อน
อ๋อกินข้าวกินน้ำ
โดย
กินมาแล้วน้องเอ้ยยังกินมาแล้ว กินมาเรียบร้อยแล้วกินแต่มันออกไปแล้วตีนรถหัว <laughs> แต่ว่าจอดแล้วเรียบร้อยแล้ว ปกตินี่สิมาหาแต่เจ้าอ่านมาหาเจ้าแต่เช้าอยู่แต่ว่าตีนรถหัวก็เลยอยากซ่าแน่อยากสาย เออเดี๋ยวเอาขอบใจหลายๆน้องเด้อที่ทำกินข้าวกินน้ำเด้อ เด้อเด้อไปจังว่ากันบัดนี้เนาะ ไปพี่น้อง อืม โล่งจงโปร่งเลยบัดนี้เนาะสาวน้ำบ้านเซ อ่ะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ในระหว่างปรับหน้าดินบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าปรับหน้าดินแล้วแล้วก็จัง อ่าทีมงานเนาะ ให้มี งบประมาณก็แจ้งแล้วก็ดำเนินการซื้อเครื่องของมามอบให้เราเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากสดซอย อ่าเพิ่นเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือเฮาแล้วก็ทางทีมงานนี่คือมีแต่นำเสนอ อ่าเพิ่นสิซอยหรือบ่ซอยมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีจิต อ่าบังคับเนาะพี่น้องเนาะอ่ายกตัวอย่างก็คือทางล่าสุดนี่แหละบ่เชียงก็มอบให้ทางน้องน้ำเนาะจำนวนก็ อ่าสี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะประมาณเจ็ดร้อยบาท อ่าทางอ้ายเพิ่นฝากมาเจ็ดร้อยบาทได้เลยพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นฝากมาแล้วบ่เชียงก็ต้องเสียเปอร์เซ็นต์อีกนี่ เสียเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวเองแล้วก็มาให้น้องๆเพิ่นนี่ก็ตามที่จำนวนนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าครบเลยเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้มัน อ่ารุด เนาะบ่เชียงก็แจ้งบอกทางอ้ายเพิ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ติดตามอยู่ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ทางอ้ายเพิ่นติดตามมาตั้งแต่นานเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นก็อยากซอยทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเฮาก็ห้ามจิตใจอ่าในการซอยเดือ อ่าบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะห้ามคนทำบุญพี่น้องเอ้ย อ่าห้าม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิก็บ่มีอยู่มีกินแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือกันพี่น้องเนาะห้ามเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อ่ามันห้ามบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ มันก็แล้วแต่คนสิซอย อ่าเฮาก็มีแต่นำเสนอไปแล้วก็อยากซอยก็ถือว่า อ่าทางครอบครัวเพิ่นก็ยินดีก็เป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะคลิปนี้ ขอตัวเดินทางไปต่อก่อนอีกวันนี้พี่น้องเนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ทางอ้ายใจดีห้ามหลายๆเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อสบายดี